สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับ วันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดู การทำงานของช่างครับ ตอนนี้ช่างออดกำลังขึ้นเตียง หัวแคปซูลขนาดห้าฟุตครับหกฟุตเสร็จแล้วครับตัวนี้หกฟุตครับ ที่กำลังขึ้นนี้ก็เป็นห้าฟุตครับเป็นของลูกค้าที่จังหวัดอุดรนะครับ สองตัวด้วยกันครับ ช่างอเนกกับช่างหยัดนี่ก็กำลังขึ้น ตู้ Workpoint ครับ ขนาดของ Workpoint นี่ก็ลึกหกสิบครับยาวสองเมตร สูงแปดสิบเซนครับตัวนี้ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ส่งกรุงเทพครับลูกค้ากรุงเทพสั่ง สั่งทำครับหกลิ้นชักสองบานเปิดครับ ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวก็เสร็จก็จะเอาไปทาสีแล้วก็ส่งลูกค้าครับ นี่ครับ ใช้เวลาทำนานเลยครับหลังนี้ครับเพราะว่าช่างเด็กก็คิวค่อนข้างจะยาวหน่อยครับ นะครับกำลังจะตัดใส่ขาแล้วครับ เป็นตู้ Workpoint นะครับ หกลิ้นชักสองบานเปิดครับ มาดูช่างสมชายบ้างครับช่างจอกครับทำตู้สี่เหลี่ยมสองตอนขาทึบ ขนาดของตู้จะมีความลึกอยู่ห้าสิบห้า ความยาวสองเมตรครับสูงสองเมตรสิบเซนครับ นี่ครับสี่ลิ้นชักสี่บานเปิดครับ อ่านี่ครับเป็นตู้สองตอนนะครับเป็นของลูกค้าอุดรเช่นกันครับสองหลังด้วยกันครับขึ้นทีละหลังครับ อ่าหลังนึงใช้เวลาทำประมาณ อาทิตย์ เจ็ดแปด วันนะครับเนี่ยครับกว่าจะเสร็จครับตู้สองตอนครับ นี่ครับเป็นตู้ สองตอนสี่ลิ้นชักครับ สี่บานเปิดทึบครับ ไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้มาถูกต้องตามกฎหมายนะครับไม้สักแห้งครับ เป็นไม้ใหม่ครับไม่ใช่ไม้เก่าครับช่างน้อยครับช่างน้อยขึ้นตู้สองตอนโชว์ครับ ขนาด ความลึกห้าสิบห้าเหมือนกันครับความยาวสองเมตรความสูงสองเมตรสิบครับแต่ตัวนี้ตัวล่างจะใหญ่กว่านะครับนี่ครับ ตัวล่างต่ำครับประมาณสัก เจ็ดสิบเซนนะครับ ไม่แน่ใจครับเดาๆออกครับ นี่ครับเป็นตู้ลักษณะ สองตอนเหมือนกันครับ กำลังปรับบานครับ ตัวนี้ช่องบนจะสูงหน่อยครับช่วงบนครับ นี่ครับปรับบานท่อนบนครับ เป็นตู้สองตอนโชว์ครับ เป็นของลูกค้าสั่งทำเช่นกันครับ มาดูช่างชุบกับน้องแววบ้างครับนี่ครับ ทำตู้สองตอนโชว์สี่เหลี่ยมเหมือนกันครับความลึกอยู่ที่ห้าสิบห้าครับความยาวสองเมตรความสูงสองเมตรสิบเซนครับแต่ตัวนี้ท่อนล่างสูงเก้าสิบเซนครับท่อนบนสูงเมตรยี่สิบเซนครับ เนี่ยครับตู้สองตอนโชว์สี่เหลี่ยมครับด้านล่างเป็นลูกฟักหนึ่งชั้นนะครับ ที่ใส่ไม้กวาดตัวใหญ่ครับตัวนี้เขาเอาไปใส่เสื้อผ้าเนาะเนี่ยครับตัวใหญ่มากครับ นี่ครับช่างชุบครับกำลังทำบานตู้ สองตอน สี่เหลี่ยมครับนี่ครับ ผ่าไดเสร็จแล้วครับเจาะรูเสร็จแล้วครับเดินคิ้วเสร็จแล้วเดี๋ยวว่าเข้ากรอบแล้วครับตู้กำลังทาสีก็มีตู้ เวิร์กพอยต์ครับห้าสิบสองเมตรสูงเจ็ดสิบเซนครับแล้วก็จะมีตู้ เนี่ยครับตู้สี่เหลี่ยมสี่ลิ้นชักสี่บานเปิดครับกำลังทาสีครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย